สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิกทรงพรวันนี้สถาปนิกทรงพรก็ทำการส่งงานออกแบบเขียนแบบก่อสร้างโครงการอาคารแห่งใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็มาส่งงานลูกค้าแล้วก็เลยมา พักแวะนิดนึงนะครับผมเพื่อชาร์จแบตชาร์จพลังในการทำงานต่อนะครับก็ต้องดื่มกาแฟต่อนะครับ เอฟ ซี คนที่ชอบดื่มกาแฟตลอดเวลาทุกๆสองชั่วโมงจะต้องมีคาเฟอีนเข้าไปร่างกายเนี่ย ประมาณ สิบซีซีนะครับ สิบซีซีนะเพราะว่ามันจะต้องใช้ คาเฟอีน ในการฟีดขึ้นมานะ เอฟ ซี มันจะเป็นเนี้ยขนาดแต่งตัวหล่อขนาดนี้ใช่ไหมอย่าสงสัยเลยใส่เนคไท ใส่อัญมณีหรูนะครับแหวนประดับมากมายนาฬิการาคาหลักแสนหลักล้านแล้วก็มี เลทหลวงพ่อต่างๆนะครับแล้วก็ แก้วแหวนเงินทองพูดง่าย แต่ก็ดื่มกาแฟเนสได้นะนะครับเป็นคนไม่เลือกมากเป็นคนที่อยู่ง่ายทานง่ายแล้วก็นอนง่ายนะครับผมนะเสือผืนบอลใบผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้หล่ออย่างเดียวครับแต่เขาก็ใช้วิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ ธรรมดาเป็นคนที่มีแวลูตัวสูงนะเพราะว่าทำงานทีในโครงการละสิบล้านยี่สิบล้านผ่านงานมาหลากหลายนะครับถ้า เอฟ ซี เนี่ย เห็นการทำงานของเอ็มวันเนี่ย เป็นนกซึมเศร้าเลยนะซึมเศร้านะ เอฟ ซี ทำงานหลายอย่างหลายด้านมากนะครับไหนจะทำ ทำ เอฟ ซี แจกเงินแจกทองให้ เอฟ ซี ไหนจะเป็นเรื่องราวที่ ทั้งวาดรูปทำงานศิลปะออกแบบเขียนแบบแล้วก็ทำหลายอย่างที่สร้างรายได้ถามว่าเงินไปไหน ข้าวก็ไม่ทานนะ วันหนึ่งก็อยากจะทานแค่ กาแฟสัก
ยาอม
สี่ห้าแก้วแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนะนะครับ เอฟ ซี แต่ทีนี้มัน เราทำงานหาอ้าว ถามถามบ่อยว่าแล้วจะหาเงินเยอะๆไปทำไมก็เอาไว้สร้างวัดสร้างโบสถ์ตอนแก่แล้วอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบปีคือไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นไงเอาเงินตัวเองเลยสร้างโบสถ์หลังหนึ่งศาลาการเปรียญหลังหนึ่งบริจาคเงินตัวเองเลยสิบล้านสร้างเลยก็พอแล้วนะครับเอาไว้อย่างนั้นนะครับผมทำบุญ ทำบุญทำกุศลเพื่อที่จะได้ มี
ตรง
สร้างบุญในการติดตัวในอนาคตนะ
ด้วย ตรง
ในใน ชาติหน้านั่นแหละนะครับผมว่า มันเป็นเรื่องของ คำสั่งสอน เป็นเรื่องของการ นับถือพระพุทธองค์ นับถือศาสนาพุทธแล้วก็อยากที่จะ ทำในทุกๆอย่างให้มัน ถูกต้องในการเป็น พุทธพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับผม
ใช้รูด้วย
อืม สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้เงินได้ทองอยากได้ของ อ่าไปใช้จ่ายนี่ก็บอกมานะอัดคลิปมาให้เสมอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผู้ชายที่ไม่พูดภาษาตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองภาษาโลกไฮวาตะกะโลกก็ไก่สระอูมาม่าสระอึงองูก็ไม่พูดนะครับผมกดเลยนะกดซี่ กดได้เลยครับ